สวัสดี ต้องไม่ต้องตีแล้วไม่ต้องตีไม่ต้องตีพอแล้วเข้าใจเข้าใจเข้าใจ แต่คนเรามันต้องมี character ของตัวเองนะ อันนี้คือเปอริเออันนี้เห็นอยู่ในเซเว่นเราไม่แน่ใจว่ามีทุกเซเว่นไหม ตอนนี้อยู่ที่ภูเก็ตมาเที่ยวอยู่ ตอนนี้อยู่ที่ภูเก็ต ตัวนี้เป็นเป็นน้ำแร่ชนิดมีกลิ่นฟอง มีฟอง กลิ่นสตรอเบอรี่แสดงว่าน่าจะอัดแก๊สนะ อ่ามีมีแร่ด้วย แคลเซียม โซเดียม แมกนีเซียม คลอไรด์คา ไบคาร์บอเนต และ ซัลเฟต คือน้ำแร่ชนิดมีฟอง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แต่งกลิ่น อันนี้เห็นบอกว่าเป็นของนำเข้านะ ใช่ไหม Product จากฝรั่งฝรั่งเศส อืมมี Product จากฝรั่งเศส ฝรั่งฮะ ก็บอกว่าศูนย์แคลอรี่ มันจะเป็น มันจะอ้วนได้ไง มันเป็นแค่น้ำแร่นะ เราคิดว่าน่าจะเป็นแค่น้ำแร่ เดี๋ยว มาลองดู เห็นหน้าเปล่าคิดถึงไหม คิดถึงทุกคน คืออยากจะทำวิดีโอย้อนหลังมากไปเที่ยวมานะ โอ้โอ้ my god โอ้ อืม ซื้อมาสามสิบเก้าบาทนะ อืม มันเป็นฟองจริงเว้ย รสชาติเป็นไง เหมือนน้ำเปล่าที่มีกลิ่นสตรอเบอรี่ <laughs> อืม ถ้าไม่อยากเสียตังค์มากก็อย่าซื้อมากิน มันสำหรับน่าจะสำหรับฝรั่งนะ ใช่ มันเหมือนน้ำอัดลมอ่ะ เหมือนน้ำอัดลมอัด เหมือนน้ำที่อัดแก๊สลงไปอ่ะ อย่างนั้นเลย เหมือนน้ำที่อัดแก๊สลงไป แล้วรสชาติมันก็ มีแต่กลิ่น มีแต่กลิ่นสตรอเบอรี่ แต่ไม่มีความหวานแม้แต่นิดเดียว <laughs> ไม่ใครซื้อมากินที่ผิดหวังอ่ะ แต่มันเป็นน้ำแร่นะ น้ำแร่ เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คือเพิ่มมูลค่าขึ้นมาอีก คือต้องการน้ำแร่ คือน้ำแร่มันก็แพงอยู่แล้วถูกป่ะ แต่เพิ่มมูลค่าขึ้นมา แล้วก็แต่งกลิ่นขึ้นมา แล้วขายได้เลย โอ้เจ๋งเกินไป เดี๋ยวขออ่านดูก่อนมันมาจากไหนเนี่ย The product by ยู เอส เอ สรุปว่า ยู เอส เอ หรือ ฝรั่งเศสไม่เข้าใจ น้ำมาจากฝรั่งเศสแต่ผลิตที่ที่ ยู เอส เอ เราไม่เข้าใจค่ะ บ้วนปากได้เลย <coughs> ไม่มีแก้วน้ำให้เนาะ มันแบบ <sighs> คือความคาดหวังคือการกินอะไรซ่าๆมันต้องหวานๆนะแต่ไม่ไม่เลย มันเป็นฟองจริงๆนะ แบบ กอได้เลยอะ มันเป็นมันเป็นมันเป็นฟองเพราะมันมีความซ่า มันบอกว่าแฟตศูนย์โซเดียมศูนย์ รวมคือศูนย์ sugar ศูนย์ โปรตีนศูนย์ศูนย์หมดเลยค่ะ แคลเซียมหกเปอร์เซ็นต์ค่ะโอ้แคลเซียมด้วย กินไปแล้วจะแข็งแรงไหมเนี่ย <laughs> อ่าเดี๋ยว เห็นป่ะ เนี่ยชื่อมัน เปอริเอ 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 ภาษาฝรั่งเศสแน่เลยอ่ะ เปอริเอ ปกติภาษาอังกฤษไม่อ่านเพอเพอริเพอริเตอร์ E E E R E R E R คือเตอร์ ถูกปะภาษาอังกฤษ แต่ถ้าเอเนี่ย ฝรั่งเศสชัวร์ ไม่ค่อยเก่งภาษาฝรั่งเศสนะ แต่ว่า เป็นภาษาที่ ห่วยแตกมากสำหรับเราเราเรียนไม่ผ่านเลยค่ะ เรียนมาแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดี ผ่านไปได้ด้วย F ค่ะแล้วก็แก้มา ไม่ต้องซีเรียสนะใครเรียนมหาลัยอ่ะ ติดก็แก้ติดก็คือชีวิตเราต้องมีทุกเกรดไว้ A B C D E A B C D D dog แล้วก็ F มันไม่มี E หรอก <laughs> F ก็คือติดศูนย์แหละ เออ ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นแบบชั้น high school หรือมัธยมประถมอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่เรียนมหาลัยนะเราต้องเรียนให้ได้ทุกเกรด A B C D แต่ถ้าใครอยากเรียนให้เกียรติได้ให้ได้เกียรตินิยมอ่ะ เกรดนิยม เกรดนิยมคือมีทุกเกรดแหละ แต่ให้เกียรตินิยมเนี่ยก็ ต้อง ต้องเรียนให้ได้อย่างน้อย B อ่ะ ห้ามต่ำกว่า D dog อ่ะ เออ ถ้าใครจะเรียนนะ ต้องตั้งใจเรียนมากๆเลย ต้องขยันอ่านหนังสือสอบให้ผ่าน ส่งงาน เรียนมหาลัยอ่ะมันต้องส่งงานอยู่แล้ว แต่ทำ present งานได้ดีอะไรได้ดีโอ้ยได้แน่นอนเกียรตินิยมอ่ะ ถ้าไม่เก่งก็ไม่ต้องซีเรียสก็เรียนเรียนเรียนไปให้ได้ทุกเกรดอะดีได้ประสบการณ์แต่จริงๆนะใครที่ยังไม่เก่งภาษาอังกฤษเราก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะแต่ ก็เพิ่งมาขยันเรียนตอนมาเรียนมหาลัยแหละก็จบมหาลัยมา ก็ขยันมากขยันแบบแปลทุกตัวเลยนะแบบ the and r a the the r r เดี๋ยวน่าจะรู้ว่ามันแปลว่าอะไร is f r มันจะรู้อยู่แล้วแต่คำศัพท์ที่มันแปลกๆใหม่ๆอ่ะเออก็คือคือแปลแปลแปลไปคือแปลไปแบบ ทุกวันนี้มันง่ายอ่ะ Google ก็มี Translate แต่ก่อนต้องมานั่งเปิด Dictionary นะ Dictionary อ่ะเออ Dictionary บางทีเราก็ไม่ได้พูดถูกหรอกจริงๆอ่ะ Dictionary คนไทยจะเน้น Dictionary แต่ภาษาอังกฤษจริงๆเขาไม่เน้นดิหรอก Dictionary Dictionary เขาจะเป็นแบบแบบตรงอย่างเงี้ยแต่คนไทยอาจจะ Dictionary เหมือนกับคำว่าสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่รี่นี่ขึ้นไปข้างบนเลยนะสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ แต่ภาษาอังกฤษฝรั่งก็ไม่พูดสตรอเบอรี่ เขาเรียกว่าสตรอเบอรี่คือมันจะโทนลงอยู่แล้วถูกปะ อันนี้ก็เรียนรู้ไปมันก็ไม่มีผิดไม่ถูกหรอกอย่าไปอาย บอกแต่คนอื่นว่าอย่าไปอายเราก็อายเหมือนกันนะเวลาเราออกไปนอกประเทศเลยนะออกไปประเทศเพื่อนบ้านอย่างเงี้ย ไปเที่ยวมาเออก็จะทำวิดีโอย้อนหลังให้ดู ไปเที่ยวมาเลกับสิงคโปร์มาแต่ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะ ก็ถ่ายแบบธรรมดาธรรมดา คือก็สนุกดีอ่ะแต่เราก็ต้องมีความกล้าพูดกล้าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรากล้าพูดนะจริงๆนะคนที่กล้าพูดภาษาอังกฤษนะเก่งนะคือหนึ่งคือ ใจกล้าเพราะคนไทยอ่ะกลัวไง กลัวในการพูดผิดไงแต่คนที่แบบกล้าพูดกล้าแสดงออกได้เปรียบมากต้องเป็นคนอย่างนั้นใครที่อยากเก่งขนาดต้องเป็นคนอย่างนั้นคือต้องกล้าพูดเลยพูดไปเลยผิดถูกก็ช่างมันครูจะด่าก็ช่างมันแต่คนไทยไงเด็กกลัวไงกลัวครูติไงกลัวครูติด่าอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าคนที่แบบกล้าแสดงออกแล้วก็พูดออกไปเลยไม่มีผิดไม่มีถูกไม่เป็นไรถ้าครูบอกว่าผิดบางทีอ่ะครูอาจจะผิดก็ได้ไม่ใช่ นักเรียนผิดเสมอถูกป่ะเออก็ต้องเข้าใจอย่างนี้ด้วย ก็ถ้าใครอยากเก่งก็ขยันขยันแปลภาษาอังกฤษจะได้เก่งๆอันเนี้ยถ้าไม่อยากเสียตังค์ฟรีก็ หรือใครอยากมาลองก็ลองดูมันเหมือนน้ำเปล่าที่มีฟองแล้วก็มีสตรอเบอรี่กลิ่นสตรอเบอรี่แค่นี้แหละก็มารีวิวให้ดูอันนี้มารีวิวนะโอเค บ๊ายบายอย่าวิดีโอนานเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะคิดถึงทุกคน